พงกระเมงนู่นนะ โมดเอาก็ ยายเพีย
เออยายบอกเลยพี่ขวัญทำงานอยู่พี่ขวัญไม่ว่าง
ใน ในพี่ขวัญ นี่โมก็ยายเพียในพี่ขวัญ
เคยเพลีย
แล้วที่เฮายายเพีย ในพี่ขวัญ
เอาละครับตอนนี้พวกนี้กำลังพูดเรื่องของคนอื่นครับผม
เอาอีกแล้ว
ก็
คนดังท่านหนึ่ง
คนดังก็คือพี่ขวัญ
อ้าวถ้าไม่ทายอย่างนี้มันพูดเรื่องชอบพูดเรื่องของคนอื่นนั่นแหละ ให้มันอยู่เงียบบ้างจะได้
เดี๋ยวถ่ายกับ
ตกปลาโชว์เลยผา
มาอะไรมาตกปลา
เร็วตกปลาโชว์เลย ไอ้นู่นถ่ายนู่นนู่นตกปลาหน่อย
ไอ้เดี๋ยวพาดูสาวพาเปิดมาขึ้นฟีดด้วย
โอ้สมองผาดูสาว
ผู้พาดูสาว
ผาดูสาวผาดูสาว
เปิดมาขึ้นฟีดอ่ะเปิดมาขึ้นฟีดอ่ะ
ไอ้หมากดใจไปด้วยเมื่อกี้
เอ็งกดเล่นแล้วบ่อยอ่ะ
มันพาการกินอะไรของมันวะ
โอ้ ดังแน่
เออ ดังอะไรไม่ได้เปิดเครื่องมันจะดังได้ไง
อันมวยมามองไงมอง
มันพากันดูอะไรวะ
เบรกมาลากให้ดูเลย